สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัชรินทร์แก่นจันทร์ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายวิชาการใช้ภาษาไทยครับ วิชาที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการอ่านครับ วันนี้ผมมากับสาระความรู้ในโมดูลที่หนึ่งเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอ่านครับ เนื้อหาของบทนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของการอ่าน ความสำคัญและประโยชน์ของการอ่าน กระบวนการพัฒนาการอ่าน และประสิทธิภาพของการอ่านครับ เมื่อเราทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ สังคมปัจจุบันเป็นสังคมข่าวสารข้อมูล แต่ละวันเราต้องรับข่าวสารจำนวนมาก เช่น สถานการณ์ในโลก เศรษฐกิจ หรือแม้แต่สภาพอากาศ จะเห็นได้ว่าข้อมูลข่าวสารมีอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นได้อย่างครบถ้วน วิธีหนึ่งที่จะทำให้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นได้ก็คือการอ่านครับ การอ่านจึงสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ยิ่งปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกล ย่อแหล่งข้อมูลเอาไว้แค่นี้ การรับรู้ข่าวสารจึงง่ายมากยิ่งขึ้นจริงไหมครับ
มีผู้มีความรู้ได้ให้ความหมายและแสดงทัศนะของการอ่านไว้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ปรีชาช้างขวัญยืน ได้ให้ความหมายของการอ่านไว้ว่า การอ่านเป็นการถ่ายทอดตัวอักษรเป็นความคิด การอ่านนับเป็นการใช้ภาษาอย่างหนึ่ง เพราะผู้ที่จะสามารถถ่ายทอดภาษาอักษรออกเป็นความคิดได้ ต้องรู้ภาษานั้น ต้องใช้ภาษานั้นได้ครับ พยอมธรรมบุตร ให้ความหมายว่า การอ่านคือการสื่อสารระหว่างผู้เขียนและผู้อ่าน ผู้เขียนมีความคิด และใช้ภาษาถ่ายทอดความคิดนั้นออกมาในรูปของบทอ่าน ผู้อ่านจะต้องอ่านเพื่อดึงความคิดเนื้อหาสาระนั้นออกจากบทอ่าน แม้นมาศชวลิต อธิบายความหมายว่า การอ่านคือการใช้ศักยภาพของสมองเพื่อรับรู้ แปลความหมายและเข้าใจปรากฏการณ์ ข้อมูล ข่าวสาร เรื่องราว ประสบการณ์ ความคิด ความรู้สึก และจินตนาการ ตลอดจนสาระอื่น ซึ่งมีผู้แสดงออกโดยสัญลักษณ์ที่เป็นลายลักษณ์
จากคำจำกัดความของผู้มีความรู้ที่กล่าวมา สามารถสรุปได้ว่า การอ่านคือการรับสารผ่านตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ โดยใช้ประสาทสัมผัสทางตา เพื่อทำความเข้าใจสารนั้นครับ